1กฎหาเงินเก่ง ถ้าเรานะคะมีเวลาจำกัด และเราเนี่ยอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆ อยากจะหาเงินให้ได้ไวๆ คุณจะต้องรู้ถึงกฎกฎนี้ค่ะ นั่นก็คือกฎแห่งการเพิ่มพูนค่ะ แล้วเราต้องเพิ่มพูนในเรื่องอะไรบ้างวันนี้นะคะ ครูก็เลยนำมาฝาก 2 สิ่งที่เราต้องเพิ่มพูนค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือการเพิ่มพูนความรู้ค่ะ ทุกคนจำไว้เลยนะคะว่าความรู้เป็นที่มาของรายได้ และรายได้ของเราก็จะแปรผันตามความรู้ของเราค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหาเงินให้เก่งนะคะ เราจะต้องเพิ่มพูนความรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ mindset หรือ skill set ก็ตาม โดยการลองลงเรียนในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียน และลองลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำรับรองเลยค่ะ ถ้าคุณยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีรายได้และหาเงินเก่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และสิ่งที่จะต้องเพิ่มพูนสิ่งที่2นะคะ นั่นก็คือโอกาสค่ะ ทุกคนจำไว้เลยนะคะว่ารายได้ของเรามักจะมาพร้อมโอกาสเสมอ และโอกาสดีๆ ก็มักจะมาพร้อมกับผู้คนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ ไปรู้จักคนใหม่ๆบ้างนะคะ เพราะว่าโอกาสจะมากับผู้คนเสมอ วันนี้ถ้าอยากจะหาเงินเก่ง เราก็ต้องมองหาโอกาสให้เก่งเช่นกัน และเมื่อไหร่ที่คุณเจอโอกาสก็อย่าลืมรีบคว้าโอกาสที่คุณเจอด้วย รับรองเลยค่ะว่าถ้าคุณเพิ่มพูนโอกาสในชีวิตของคุณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสามารถหรือหาเงินเก่งได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ นำกฎแห่งการเพิ่มพูนไปใช้นะคะ รับรองทุกคนนะคะ จะหาเงินได้เก่งกันทุกคนเลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์คลิปดีๆให้กับครูอุ๋ยด้วยนะคะ